นี่ครับเราเจอตัวใหญ่ครับ นี่นะครับ ใหญ่อย่างนี้ครับอร่อยครับ นี่ ไซส์นี้ครับ เนื้อเยอะ นี่เจออีกแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มีลูกมันด้วย ได้ตัวใหญ่สองตัวแล้วครับ เจอแล้วครับ นี่นะครับนี่นะครับ สามตัว สามตัวตัวใหญ่สามตัว น้ำเริ่มเยอะ เจอนี่ตัวครับ นี่นะครับ น้ำใสๆแบบนี้ หอยเยอะครับ ลูกมันเยอะครับนี่นะครับแล้วก็ลูกมัน นี่ไซส์กลางครับอุ้ยลง นี่ครับไซส์กลาง นี้เราก็ไม่ได้ใส่รอบสองครับตอนเช้าได้ไม่เยอะอะไร ขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวผมจะหาหอยต่อ ค่อนข้างจะเดินลำบากนิดหน่อย ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ